วันนี้ณลานพระศรีศากยะทศพลยานพุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง นำพระสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลางกว่า สองพัน รูป ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นวัคคหายุสมธัมม์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุชาติตันเจริญ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ผู้แทนหน่วยงาน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมพิธี พิธีเจริญพระพุทธมนต์ นวัคคหายุสมธัมม์ แปลว่า ธรรมที่เสมอด้วยอายุ แห่งการกำหนดด้วยองค์เก้า หรือธรรมเป็นเครื่องเสมออายุด้วยนพเคราะห์ นิยมสวดในการทำบุญอายุตามหลักทางโหราศาสตร์ สอดแทรกหลักธรรมอยู่ภายใน ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สา ปุตสเทวะ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงพระนิพนธ์